สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและก็แฟนเพจปุ๋ยสี่พันหกสามสามทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ สิพาพ
ต่อเลยี่
น้องเกษตรกรมารู้จักกับ
ศูนย์หกสามสองหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อ่าฮอร์โมน ฮอร์โมนที่ใส่ควบคู่กับ
สามสองเจ็ด
ปุ๋ยอินทรีย์พันหกสามสามของเรานะครับ ซึ่งก็ขายดิบขายดี พอกันกับปุ๋ยเรานะครับ อ่าฮอร์โมนสองตัวนี้มันใส่ในเรื่องหยังมันใส่แบบใดเดี๋ยวจะมาอธิบายฟังครับ อ่าตัวแรกนะครับนี่นี่คือเป็นฮอร์โมนโกรทชื่อมันชื่อโกรทวัน ตัวนี้คือซอย ในการเร่งการเจริญเติบโต ถ้าพี่น้องเกษตรกรส่วนใดอยาก ให้พืชของท่านนี่คือเจริญเติบโตได้ไวแตกยอด แตกใบ เร่งรากครับใส่ตัวนี้ครับควบคู่กับปุ๋ยทางดินของเราคือปุ๋ยสี่พันหกสามสามครับ ตัวนี้คือซอยในเร่งเร่งการเจริญเติบโตให้ใหญ่ไว ถ้าพี่น้องอยากได้ยอดได้ใบกะตัวนี้ครับฉีดบำรุงครับ เดือนหนึ่งสามสามครั้งต่อเดือนหนึ่งครับผม วิธีฉีดแบบไหนเดี๋ยวก็อธิบายฟังที่หลังนะครับเนาะ อ่าพี่น้องใช้ตัวนี้ไปแล้วถ้าบัดที่นี่อยากได้ดอกอยากได้ผลผลิตอยากเปิดตาดอก อ่าตัวนี้คือจบไปแล้วครับที่นี่มาอยากใช้เปิดตาดอก นี่ครับผม อันนี้คือ พี่น้องใส่ตัวนั้นฉีดแล้วได้ยอดได้ใบที่ต้องการแล้วที่อยากมาเปิดตาดอกก็มาใส่ตัวนี้ครับโค้ดทูครับซื้อมัน ตัวนี้คือเร่ง เร่งเปิดตาดอกเร่งผลผลิตแล้วก็เฮ็ดให้ ผลผลิตของท่านขั่วเหนียวบ่มีโลนครับผม อ่าตัวนี้นะช่วยยืดร่วงขยายผลลูกใหญ่เสมอทอกันครับแล้วก็ให้รสชาติ หวานกรอบอร่อยครับผม ส่วนวิธีใส่หรือ ใส่แบบใดนั่นเดี๋ยวจะอธิบายที่หลังเนาะครับเนาะ สำหรับสองตัวนี้ก็ ตอนนี้ก็ขายดีขายดีครับ ยอดส่งอยู่ตรงมือครับพร้อมกับปุ๋ยสี่พันหกสามของเราแล้วครับผม จังใดก็สนใจก็ฝาก สั่งซื้อฝากมาได้นะครับศูนย์แปดสามสามห้าสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สำเนียงแล้วนะครับผม สวัสดีครับ